นี่เสียงยังโหดดิครับ นี่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่ารถอะไรดูแค่หน้าตาก็รู้ว่าผมดูแค่ตรงที่นั่งคนก็รู้ว่าผมว่ามันเป็นรถอะไร แม่งรถกอล์ฟครับผมแม่งโอ้โหเสียงอย่างโหดเลยนี่รถกอล์ฟเหรอวะโอ้โหเสียง เสียงน่าจะ ยกเครื่อง ยกเครื่องอะไรสักอย่างมา เสียงนี้ผมไม่คุ้นจริงๆว่าของรถอะไรนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยว่ามันเป็นเสียงของเครื่องยนต์อะไรเนาะ แต่เสียงเดินเบานี่คือโหดมากครับผม นี่ไล่รอบให้ดู นี่ นี่ นี่โหโห เสียงเครื่องอย่างโหดอะ โอ้นึกเครื่องโลเปล่าวะ ไอเสียงเหมือนเครื่องโลเลยอะ เครื่องโลแบบ ทำมาเต็มๆแล้วเดินเบาอย่างเงี้ย เสียงโหดมากครับผมเดี๋ยวจะเอาไปลองใส่พวก อาร์ เซเว่น กันเนาะ โอ้โหเสียง ตอนนี้เราอยู่ในสนามช้างนะครับผมที่ วี อาร์ ซี Drag Exter เนาะ Exter Track ครับผมที่อยู่ในสนามช้างนี่เป็นสนาม drag เนาะ นี่ เราจะมาดูว่ามันแรงจริงไหมรถคันนี้ผมเสียงก็ยังโหดขนาดนี้ ไหนเบิร์นยางก่อนนะผม ทำให้ยางร้อนก่อนตอนนี้ อุณหภูมิยางร้อยสามสิบแล้วผม เอ ต้องเบิร์นยางให้ยางร้อนจะได้เกาะถนนนะผม โอ้โห เอ้มียิงท่อด้วยครับผม โอ้โห รอบนี้เราจะลองรันแรกๆดูครับผมลองเทสเครื่องดูเฮ้ย เกินเส้นหรือเปล่าเนี่ย รถแม่งไหลต้องดึงเบรกมือไว้ครับผม โอ้ย มันฟรีทิ้งหมดเลยอ่ะยางมันเล็ก อ่า สิบสองวิเนาะ นี่ขนาดรถกอล์ฟมะเนี่ยโอ้โห เอารถกอล์ฟมาวิ่งสนามแดกครับผม อ้าวเครื่องดับ เบาๆไปก่อนครับผม เอออืมเหยียบมาเหยียบมา <laughs> เหยียบมานี่คือล้อฟรีทิ้งหมดครับผม โอ้โห แรงยังวะ ต้องเอาไปใส่ในพวกซีวิกแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาเสียงมาใส่ซีวิกดีกว่า ซีวิกนี่โหฟรีทิ้งแน่นอนขับหน้าเนี่ย อุณหภูมิยางมันเย็นแล้วอะ ทำให้ยางร้อนกัน นี่เครื่องแตกหมดครับผม นี่ โอ้โห โอ้นึกว่าเขายิงปืนครับผม ควันดำด้วยคันนี้ แหม โอ้ย โหดจัดร้อยหกสิบองศาแล้ว แตกแตกแตก โอ้โห ถ้าเป็นเครื่องจริงๆนี่คือแตกแล้วผมเครื่องแตกเลย <laughs> ยัดขนาดนี้ โอ้โห เบาอ่อนเบาอ่อน โอ้โหตบสอง โอ้โหเกียร์สามยังได้ครับผม โอ้โหเกียร์สี่ได้ไหม เกียร์สี่เริ่มหมดแล้ว โอ้โหคือพวงมาลัยผมนี่สั่นหมดครับผม ฮ่าฮ่ารถแรงอ่ะ รถมันแรงครับผมโอ้โห ฟรีทิ้งหมดแล้วเนี่ย <laughs> แค่ถอยหลังก็ยังฟรีทิ้งเลย โอ้ย ไป โอ้โห โอ้ โอ้ย มันฟรีอ่ะ เอารถไม่อยู่ นี่ มันชอบเสียงมากเลยอ่ะ <laughs> ควันขึ้นหมดครับผมโอ้ยางมันร้อนละ โอ้ยเหยียบเบาๆโอ้ฟรีทิ้งเลย โอ้โห เราดูมุมนี้ดีกว่า นี่ ไม่มีเข็มไมล์ครับผมคันนี้ รถแรงไม่ต้องมีเข็มไมล์บอก เบิร์นแค่นี้ก็พอ โห ยางจะหมดแล้วครับผม ยางเส้นหนึ่งโอ้โห ใกล้จะหมดละ พอเราเบิร์นยางทิ้งเล่นเมื่อกี้ เรามาลองกอรอบดูครับผม โอ้โห เสียงโคตรสะใจอ่ะ โอ้ กำแพง กำแพง เออ โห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  มันปัดอ่ะ รอบนี้ผมจะออกสัก low high แล้วก่อนเนาะ เทอร์โบ สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน low high ครับผม ให้เป็น low boost low boost low high บ้าเลย high ต้อง หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้น เออ แบบนี้ไม่ค่อยฟรีว่ะ อ่ะ สักเจ็ด เจ็ดสิบแล้วกัน <laughs> เป็น high boost ละ โอ้ ยางเหลืองแล้วครับผม ตอนนี้ เจ็ดสิบ บูทที่ เจ็ดสิบ ครับผม โอ้ เออ ยังพอคุมรถได้หน่อย โอ้โห แล้วผมขับได้ไง สิบเอ็ด วิวะน่ะ อ่า high boost ไปแล้ว เรามาดู เรามาดู low boost กันดีกว่า สัก สี่สิบ นี่ อันนี้คือ low boost นะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอามาดีก็ได้นะ โอ้ยรถดับ โอ้ยรถดับ เอารถดับ ไม่ต้องไม่ต้องเบิร์นครับผมรอบนี้โหยางแบบ ก่อนหนึบแล้ว ไอ้ โหยังฟรีน่ะ โอ้เกียร์สามหายฟรีแล้ว เอาไว้เอาไว้โหรถกอล์ฟมันนะโคตรเร็วเลย โอ้สิบเอ็ดวิโอ้โหเวลาเท่าเดิมเฉย อ๋อเวลาใหม่นี่หว่า สิบเอ็ดวิครับผมวิ่งที่สองร้อยกิโลสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ภายในหนึ่งกิโลเนี่ย ให้หนึ่งพันเมตรหรือเปล่าตรงนี้ ให้หนึ่งพันเมตรแหละหนึ่งพันเมตรวิ่งวิ่งได้สองร้อยโอ้ เป็นรถกอล์ฟมะเนี่ย นี่ โคตรเจ๋งครับผม โอ้โหเสียงเดินเบาเนี่ย โอ้โหเสียงโหดมากครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมกับเกม Assetto Corsa นะครับผมไปละ